ดังๆ เอาไว้เลย ไม่ต้องเร่งจังหวะ พระคุณที่สาม งดงามแจ่มใส แดดมาแล้วอะ วนขึ้นไปใหม่ งดงามแจ่มใส แต่ว่าใครเนาะใคร อะไร นี่อันนั้นมันเป็นไฟเบอร์สูง แล้วกินอยู่ท้อง เดี๋ยวมันจะออกฤทธิ์กลางวันนี้เหรอ
นี่แต่มันก็ดู